ได้ฟังความหมายนะครับและก็นิยามของคำว่าภาษีกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ภาษีใช้ในการดูแลรักษาโรคภัยไข้เจ็บเดี๋ยวจะบอกให้รู้
สุขภาพได้ด้วยนะ
แน่นอน
ไปบำรุงโรงพยาบาล
เมื่อก่อน30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยแล้วที่เหลือใครจ่าย
ครับ ที่เหลือก็ต้อง
ทั้งเงินภาษีพวกเราไง
ภาษีจ่ายไง
แล้วปัจจุบันนี้ถ้าเกิดใครมีบัตรประจำตัวประชาชนแค่นั้นนะฟรีหมดเลยไม่มี30 บาทด้วย
ถูกต้องเป็นสวัสดิการสังคม
แล้วเราทำได้เพราะอะไรเราทำได้เพราะอะไร
ภาษีไง
ก็เราต้องเก็บภาษี
<laughs> เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปคิดว่าคุณไม่ได้เสียภาษีอะไรเลยก็ตาม
แล้วถ้าเราจะช่วยลดไม่ให้ภาษีเป็นภาระเราทำไงดูแลตัวเอง
แน่นอนวันนี้มีประสบการณ์ของคนที่เป็นโรค
เราดูแลความสมดุลในร่างกายของเราจะได้ไม่ไปรบกวนเงินภาษี
ถูกต้องเขาจะมาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆกับพวกเรากันครับ ข้อเข่าเสื่อมอันนี้ใครเป็นคนบอกครับ
คุณสิทธิชัยจิตอารีอยู่นครศรีธรรมราช
ไปหาคุณหมอก่อนป่ะครับ
อ๋อตอนนั้นไปหาคุณหมอค่ะรักษาทั่วหมดแล้ว
มันอาการเริ่มต้นเป็นยังไงครับ
ปวดปวดมากปวดแล้วก็ร้อนคุณหมอบอกว่าห้ามยืนนานๆห้ามนั่งยองแล้วก็ห้ามขี่จักรยานห้ามทำอะไรที่กิจกรรมเกี่ยวกับข้าวเยอะๆอะ แล้วถ้าไม่หายต้องไปผ่าตัด
เปลี่ยนข้อ
เปลี่ยนเขาเรียกเปลี่ยนอะไรไม่รู้เขาบอกต้องไปเปลี่ยน
แล้วเขาบอกไหมว่าเจ็บไหมค่าใช้จ่ายเป็นยังไง
120,000เขาบอกงั้นไม่เอาหรอก
120,000เอง
จ้ะ ตอนนี้แถวบ้านเขาก็ไปผ่ากัน
<laughs> 120,000แล้วคุณหมอบอกไหมการันตีไหมฮะว่าจะหาย
เขาบอกว่าบางคนถ้าแพ้ที่ว่าที่เขาเอาไปใส่ให้ไหมอ่ะ
อ๋อรับไม่ได้
รับไม่ได้ก็คือว่าจะเป็นรุนแรง
เนื้อเยื่อมันไม่รับกัน
คือว่าจะรุนแรงมากเขาว่างี้
เออต้องเสียอีก200,000
ทีนี้ ฉันก็มาคิดว่าไม่เอาแล้วค่ะสมุนไพรกิน ทีนี้ก็มีเมื่อเดือน อะไรตุลาคุณแม่เป็นมะเร็ง คุณแม่ไอ
ตุลาที่ผ่านมา
ค่ะคุณแม่อายุ80
ครับ
เป็นมะเร็งที่ม้ามแล้วก็ลามไปต่อมน้ำเหลือง
อืม
ทีนี้คุณทิติชัยเนี่ยเขาแนะนำให้คุณตุกัญญาที่สิงห์บุรีกินทีนี้ เขาเป็นมะเร็งมดลูก
ครับ
อันนี้เขากินแล้วเขาดีขึ้น
อืม
จากที่ว่าต้องตายแน่ๆต้องตายแน่ๆเขากินเขาชื่อเจผ้าเขาเป็นดองกับบ้านฉันนี่แหละ
อืม อ่า
ทีนี้ก็ เขาก็เห็นแม่ฉันนะเป็นเยอะ ไปรักษาราชบุรี ไปหมดทุกที่แหละที่ไหนที่ว่าหายฉันก็พากันไปอ่ะ
อ่า
หมอบอกว่าเอากลับบ้านไปเถอะเขาก็เรียกเขาเจ้าไข้สันหลังเสร็จเขาบอกเขาเป็นมะเร็งเขาก็เรียกลูกเข้าไป เขาบอกเอายายกลับบ้านไปเลยนะ ยังไงยังไงยายก็ต้องตายแน่ๆแหละเขาว่างี้รักษาไม่หายแล้ว
โอ้
นี่ก็ เจ๊ยาเขาก็ฝากกระปุกหนึ่งสีเขียว
ไอสูตรสีเขียวอะนะ
นั่นแหละสีเขียวแหละฉันน่ะไม่เคยรู้เรื่องกับเขาหรอกเพราะฉันไปทำแต่งานน้องสาวก็เอาให้กินกิน12 วันไอ้ก้อนที่เท่าลูกมะพร้าวเนี่ยอันนี้เรื่องจริงเลยนะ
ก้อนอะไร
ก้อนม้ามที่มันใหญ่อ่ะ
อ๋อมันก็จะบวมออกมา
มันเต็มท้องแม่ฉันเลยแม่ฉันแต่ตัวเล็กๆเต็มเลยแล้วก็ลุกไม่ได้เดินไม่ได้
เออ
เดินไม่ได้เลยใจเป็นเพิกตลอดทีนี้ลูกๆก็
อ่าฮะ
เอาให้กินน้องสาวฉันให้กินไป12 วัน
ครับ
เช้า เช้าสี่เย็นสี่ เขาให้กินนะแล้วก็พอได้5 วันก็เช้าซ่องเย็นซ่อง
อืม
พอ12 วันนี้ไปตรวจที่ราชบุรีเขาก็ถามว่ายาย ยายไปทำอะไรมามันถึงได้แห้งฉันสั่งแม่ฉันไปว่าแม่ห้ามบอกหมอเด็ดขาดนะว่ากินแบบเนี้ยเดี๋ยวหมอเขาจะแอนตี้เพราะหมอนะเขาจะไม่ค่อยให้กิน เขาจะแบบนี้เลยฉันสั่งแม่ไปเลยแม่ก็กินยาคุณหมอนั่นแหละ
อ่ะแล้วทำไมคุณพี่ถึงเชื่อตอนแรกว่าจะช่วยได้
จะ ไม่ได้เชื่อฉันไม่รู้
แต่12วันผ่านไปถึงเห็น
ถึงเห็นไงเอ๊ะมันดีนี่หว่าแม่เหรอแม่ก็เดินได้หุงข้าวแกงนี่เลี้ยงแถว แม่ฉันจะเป็นคนขยันมาก
เออ ครับ
อายุ80นะแต่หุงข้าวก็จะกินไม่กินชูรสไม่กินอะไรพวกเนี้ยแกงเขาจะแกงเองหุงข้าวจะหุงหม้อเตาถ่านเขาจะไม่กินหม้อไฟฟ้า
อืม อืม โอ้อยู่ตั้ง80แล้วเพิ่งมาเป็นมะเร็งก็โอเคนะฮะของคุณแม่ทำไมอาการมันดีขึ้นฮะจากคนที่เป็นม้ามโตจากมะเร็ง
ครับ
นะฮะผมก็ไม่เคยเห็นมะเร็งที่ตัดที่ม้าม
ก็เป็นก้อนเนื้อสิ่งแปลกปลอมที่เกิดขึ้นในร่างกายนะครับ
อืมอืม
มันเราไม่ได้เกิดมากับมันหรอก
ครับ
แต่วันดีคืนดีมันก็มีเซลล์ซึ่งผ่าเหล่าผ่ากอแล้วมันก็ขยายตัวมากกว่าเซลล์อื่นในร่างกายมันก็กลายเป็นก้อนเนื้อนะอาจารย์เรื่องตรงนี้
อืม
เราก็ต้องจัดการกับมันโดยใช้ระบบภูมิต้านทานของเรา
ครับ
แคปซูลสีเขียวนะครับเท่าที่ฟังอยู่ก็คือเช้า4เม็ด
อืม
ตอนเย็นอีก4 เม็ด
สี่เม็ด
ก็8เม็ดมันก็มีปริมาณมากพอ ก็สามารถออกฤทธิ์ได้รุนแรงพอที่จะไปสร้างเม็ดเลือดขาว นะฮะสร้างเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
ครับ
ให้จัดการกับสิ่งแปลกปลอมนั้นเพราะขนาดของก้อนเนื้อมันก็จะเล็กลง
ที่หมู่บ้านท่านกำลังฮือฮาบีมนี่มากเลยเข้า
ครับ
อ๋อจังหวัดอะไรฮะ
เพราะว่า กาญจนบุรี
กาญจนบุรี
เพราะว่าเข้ามาเยี่ยมกันเพราะจะเป็นชาวบ้านอะ
ครับ
ใครบ้านไหนเจ็บก็จะไปเยี่ยมมีของไปเยี่ยมอะไรเงี้ย
อำเภออะไรอำเภออะไรฮะ
อำเภอห้วยกระเจ้า
ห้วยกระเจ้าอ่าฮะ
หมู่บ้านเขาดินซ้อที่กันดารที่สุด
เขารีสอร์ทอ่า
ครับ
แล้วคุณแม่ตอนนี้เป็นยังไงครับ
ประเทศ ตอนนี้เขาก็ดีขึ้นอ่ะเขาดีแล้ว
จากการทานไปทั้งหมดตอนนี้
ตอนนี้ก็วันนั้นไปเอามาอีก3ทั้งหมดก็5แล้วแหละแต่ยังไม่หมด
ห้าขวด
5 ขวด
นะ5 ยังไม่หมดยังอยู่อีกช่อง
ทานไปห้าขวด
3 ขวด
3 ขวด
สามขวด ผลดีขึ้น
ดีขึ้น น้าใส่อาบน้ำเองได้เลยไม่ต้องอุ้มไม่ต้องใส่แผ่นเพิกเลย
ไม่ต้องคีโมไม่ต้องอะไร
ไม่ยังไม่ได้ทำเพราะมันระยะแรกแต่ว่าอายุ80แล้วอะ
80เอง
80
เองต้องบอก80เองเพราะว่าอาจารย์พิเชษฐ์นี่จะอยู่เป็นร้อยอ่า
คุณต้น120
ทีนี้คนแถวบ้านเขาก็มาเยี่ยม
<laughs>
เขาก็จะหาว่าเราเนี่ยพูดเกินบอกแกไปดูแม่ฉันได้เลย
เออ
อันนี้เรื่องจริงฉันก็ว่า
ตัวอย่างให้เห็นเลยนะ
ไปดูเลยมีไล่ๆคนอบตพวกเนี้ยเขาจะมาเยี่ยมแม่เขาจะไปคลำท้องมันจะแข็งอย่างกับลูกมะพร้าวอะ
ตอนที่เป็นนะ
ตอนที่เป็นแล้วหายใจแอดแอดพวกท่านก็เตรียมแล้วเก็บบ้านเก็บช่องเรียบร้อยหมดแล้ว เอาเรื่องจริงนะ
ขึ้นบ้านใหม่เหรอฮะ
เก็บเอาศพไว้ตรงไหนก็ต้องตายแน่ๆ เอาอันนี้เรื่องจริงนะคะบอกน้องเลยเก็บตรงนี้ตรงนั้นแม่เราเขายุบว่าหมอบอกว่าไม่เกิน7 วันหรอก
โอ้โห
อันเรื่องจริงลูกสาวฉันยังไปเฝ้าเลยลูกสาวฉันก็มาด้วย
เออ
อยู่ราชบุรีอ่ะ
อ่ะเริ่มเชื่อแล้วเพราะแม่เริ่มดี
เชื่อแหละเชื่อจริงๆว่าเขาปรึกษาน้องสาวชื่อยุ้ยว่าเฮ้ยยุ้ยกูลองซื้อมากินมั้งมันจะดีบอกว่าก็โทรหาคุณติติชัยเลยอยากได้อาหารเสริมบีมเนี้ยจะต้องทำไง
คราวนี้ตัวเองเจ็บเข่า มีความชื้นหน่อย อืม
ไม่ต้องทำไงคุณภัทรพร คุณบอกมาเลยว่าคุณจะเอากี่กระปุกฉันบอกเอาซ่องกระปุกแล้วก็กำนันนะเขาเป็นมะเร็งต้มน้ำเลือดเอาไอ้ที่ว่ามะเร็งขั้นสุดท้ายมาอันนึงก็บอกเขาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเงินทำไงคุณพัทรโอ้โหเขาใจดีมากเลยนะคุณทิติชัยนี่
อืม ครับ
สุดยอดเลยแหละ
อ่าสุดยอด
เอาจริงๆเขาสุดยอดนะใจดีเขาบอกเอางี้แล้วกันคุณภัทรพรเดี๋ยวผมส่งไปให้กินก่อนเงินนาทีหลัง
ครับ สีอะไรเขาส่งสีอะไรมาให้
สี่ที่ชมพู
เสร็จแล้วสั่งมา
สั่งมากินได้ สั่งมาถึงวันที่16ธันวา
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วนะ16 ธันวากินได้17
จ้ะ
18 19 20ลูกโดนเรือชนที่ระยอง ก็ไปเลย20นั้นก็ไปเลยไประยองเลยลืมเอาไปไม่ได้ทีนี้ก็ มันก็เอ๊ะทำไมมันดีขึ้นวะไปเฝ้าลูกไปเดินขึ้นบันไดเอ๊ะทำไมมันดีขึ้นมันเกิดจากอะไร ก็ไม่ได้สนใจว่ามันเกิดจากอันนี้ใช่ไหมล่ะ
เพราะมันห่วงลูกอยู่
เพราะเป็นห่วงลูกอยู่คนนี้
ใช่ไหมอ่า
ก็โทรไปหาคุณกิติชัยว่าจะเพิ่งเอาตังค์หน้าก็โทรไปบอกเขาก่อนยังไม่ได้โอนไงยังยุ่งอยู่
อ่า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  เออน่ารักมาก
เขา บอกไม่เป็นไรเขาบอกเดี๋ยวฉันเสร็จเรื่องลูกฉันเนี้ยฉันโอนให้เลยเขาบอกงี้ใช่ไหมล่ะคุณกิติชัยบอกไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลให้ลูกให้ก่อน ฉันก็วันที่29ฉันกลับไปจังหวัดกาญ กลับ ให้ลูกสาวคนนี้อยู่เปลี่ยนกันกลับจังหวัดกาญก็ขับรถเองนะคะขับรถตั้งแต่ระยองไม่ปวดเอ๊ะสงสัยไอ้บีมเนี่ยมันคงจะดีฉันก็คิดนะ
ครับ อืม อืม
ก็ไปกลับไปก็ไปทันนี้ยกตะกร้ายามาเลย เอามาเลยมันมีหลายอย่าง
เออ
เอามาเลยเอามา ที่บ้านลูกสาวกินต่ออีก กินต่อมาอีกยันวันที่6เขาก็มีแข่งไงเต้นฮูลาฮูปที่หมู่บ้าน
ลองของไปแข่งเต้นฮูลาฮูป
ลอง ใช่แล้วเต้นฮูลาฮูปทีนี้ อบตบอกโอ้ยพี่วินไม่ต้องหรอกชื่อเล่นชื่อวินใช่ไหมล่ะ
อ่าคุณ
พี่วินไม่ต้องหรอกเดี๋ยวก็เป็นอีก
พี่วิน เออ
ก็กินอันเนี้ยก็ดีไม่ได้ต้องลองนะครับว่าก็ไปกับเขาเขาก็มีงาน นี่แหละก็ไปเต้น
อ่าอ่า
ฮูลาฮูป เต้นฮูลาฮูปเอ๊ะทำไมมันไม่ปวด ธรรมดาเต้นฮูลาฮูปมันจะต้องเหวี่ยง
อ่ามันต้องเหวี่ยงตัว
มันจะต้องใช้เข่าใช่ไหมต้องเต้นจังว่าอะไรเพลงอะไรออกมาเงี้ย
เต้นยังไงเต้นยังไงตอนเต้น
เต้นฮูลาฮูปมันก็จะไปอย่างนี้เราจะเอาไปทางนี้เท่าไหร่ล่ะเราจะเอาไปทางนี้เท่าไหร่ล่ะ
อ่า นี่เพื่อให้พิสูจน์ว่ายังไม่เจ็บนะ
อ่ะ อันนี้ไม่เจ็บเราต้องไปอย่างนี้50 มันมีเป็นห่วงๆอ่ะเราก็จะไปอย่างนี้50ถ้าคือว่า
เออ เออ แล้วทำไมยังไม่เอาออกล่ะ
อันนี้ออกไปแล้วนะ
อ๋อ
อัน
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
นี้ตอนนั้นมันเรียกว่าอ้วนมากอะ
อืม
92 กิโลอะ
ก็จาก
นั่งเครื่องบินอะ
อาการที่
นั่งเครื่องบินแบบว่า เต็มที่อะ
ต้องจองสองที่เลยใช่ไหม
เพื่อนข้างๆหลังเกียจอะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยววันนี้ดีขึ้นแล้ว
ว่า ดีขึ้นแล้วค่ะ
อาจารย์ครับ สูตรสีชมพู ช่วยอาการข้อเข่าเสื่อม
แน่นอน
คล้ายๆกับอาการข้ออักเสบ
ใช่ครับใช่ครับอาการปวดนั้นเกิดขึ้นอย่างที่เมื่อกี้เราพูดถึงเกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวของเราหลั่งสาร3ตัวนะที่หลักๆเนี่ย3ตัวเยอะไป
ครับ
นะครับสาร3ตัวนั้นอย่างที่อยู่ในกราฟนี่นะครับก็คือ TNF alpha นะครับ แล้วก็ interleukin 6แล้วก็ interleukin 17ทั้ง3ตัวเนี่ยพอมันหลั่งเยอะไปมันก็โจมตีตัวเราเองโดยเฉพาะยิ่งบริเวณที่เราเสื่อมอยู่นะครับมันก็จะมีอาการอักเสบเกิดขึ้นแล้วก็ปวด
ครับ อืม ครับ
พอเรากินสีชมพูไปวันที่15นะครับเราก็จะพบว่าเมื่อเราเปรียบเทียบกับคนที่กินแป้งซึ่งเป็นสีชมพูอ่อนเนี่ยนะครับ
อืม
กับคนที่กินสีชมพูอย่างที่รายนี้นะฮะ
สูตรสีชมพู
สีชมพูเราก็จะสร้าง TNF alpha ในวันที่15แค่นั้นเองเปรียบเทียบกันนะครับแล้ว
อืม
interleukin 6เกินครึ่งนะครับแล้ว
ครับ
interleukin 17ก็ประมาณครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นมันลดลงชัดเจน
อืม ครับ
เพราะอาการอักเสบมันก็จะหายมันก็จะดีขึ้นนะครับ
อืม
ในระหว่างนี้ มันก็จะมีการสร้างมวลกระดูกอ่อนเกิดขึ้นซึ่งเกิดขึ้นจากคุณสมบัติของ
อืม
มังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกซึ่งเราใส่เข้าไปจะมีคุณสมบัติในการสร้างกระดูกอ่อนซึ่งทำหน้าที่คล้ายฟองน้ำนะ
งาดำ ครับ
ในระหว่างข้อนะซึ่ง เมื่อมันมีฟองน้ำเกิดขึ้นก็ดูดซับการขัดกันระหว่างกระดูกสองท่อนเพราะอาการก็จะดีขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม
เราก็จะพบว่า แม้ว่า ปวดมากจนเสื่อมมากจนทั้งต้องเข้าไปผ่าเข่าแล้ว
ครับ
ต้องใส่ข้อเข่าเทียมแล้ว หลายๆคนก็ไม่จำเป็นต้องผ่า
อืม
เข่าเทียมนะเราก็มีประสบการณ์จากตรงนั้น
ครับ
คือไม่ต้องไปใส่เข่าเทียม
อืมฮึ
นะฮะก็ด้วยสาเหตุที่ตรงนี้นี่เองนะครับ
ครับ
แต่ก็อยากจะเรียนว่าอย่างนี้นะครับ สำหรับคนที่ใช้แล้วอาการดีขึ้นนะฮะ
อืม
ให้ถอย นะฮะ
ครับ
อาการดีขึ้นแล้วก็
พอไม่เจ็บอ่ะ
พอไม่เจ็บอาการอักเสบดีขึ้นเราก็ต้องการสร้างมวลกระดูกต่อ
อืม ครับ
เรามีผลิตภัณฑ์ที่สร้างมวลกระดูกต่อโดยที่ไม่ไป ลดอาการอักเสบแต่ตรงกันข้ามไปสร้างภูมิต้านทาน
ครับ
นั่นก็คือจากชมพูเป็นเปลี่ยนเป็นสีเขียวซะนะฮะ
อืม
สีเขียวก็จะสร้างภูมิต้านทานให้กับเรารวมทั้งสร้างมวลกระดูกอ่อนต่อไปด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้ตามมาก็คือภูมิคุ้มกันที่ มากขึ้นแข็งแรงขึ้น
แข็งแรงขึ้นด้วย